กลยุทธ์เทรดสั้น Short Term Trading กลยุทธ์การเทรดระยะสั้น Short Term Trading เป็นเทคนิคการเทรดที่ถูกออกแบบมาสำหรับนักลงทุนที่ต้องการเปิดและปิดคำสั่งซื้อขายภายในระยะเวลาอันรวดเร็วว่าง่ายๆ ก็คือการลงทุนในระยะสั้นๆ โดยอาจใช้เวลาเพียงไม่กี่วัน ไม่กี่สัปดาห์หรือบางครั้งอาจไม่ถึงวันเดียว ด้วยซ้ำเหมาะสำหรับนักเทรดที่ทำงานประจำและไม่มีเวลามาคอย นั่งเฝ้าหน้าจอตลอดเวลาแต่ก็ยังสามารถเทรดทำกำไรจากเทรนด์ในระยะสั้นๆ หรือจังหวะที่ราคาวิ่งขึ้นลงอย่างรวดเร็วนั่นเอง หากเปรียบเทียบกับการเทรดในระยะอื่นๆ กลยุทธ์การเทรดสั้นเป็นเทคนิคที่เน้นเก็งกำไรให้ได้มากที่สุด โดยในวันนี้เราจะมาพูดคุยกันว่ากลยุทธ์หรือเทคนิคที่นักเทรดส่วนใหญ่เลือกใช้ในการเทรดระยะสั้นมีอะไรบ้าง แล้วจะใช้เทรดได้อย่างไร 3. กลยุทธ์การเทรดระยะสั้นที่นักเทรดเลือกใช้มากที่สุดได้ผลจริง ก่อนจะไปทำความรู้จักกับกลยุทธ์แต่ละรูปแบบท่านจะต้องเข้าใจก่อนว่าจริงอยู่ที่การเทรดระยะสั้นนั้นมีโอกาสในการทำกำไรที่กว้างแต่ก็มาพร้อมกับความเสี่ยงที่ไม่น้อยเลยเช่นกัน ดังนั้นการจะหลีกเลี่ยงความเสี่ยงและเทรดให้สำเร็จได้นั้นนักเทรดจะต้องวางอารมณ์เอาไว้ก่อนแล้ว ใช้สติในการเทรดให้มากๆที่สำคัญหมั่นเซ่ตามแผนการเทรดที่ท่านได้วางแผนเอาไว้และไม่นำเงินก้อนที่ท่านไม่พร้อมจะสูญเสียมาใช้ลงทุนโดยเด็ดขาด ได้เวลามาทำความรู้จักกลยุทธ์การเทรดแบบ short term ที่ใช้ได้ผลจริง ซึ่งได้แก่ 1. การเทรด Scalping การเทรด Scalp เป็นอีกหนึ่งเทคนิคที่มีเงื่อนไขการเทรดที่ดุเดือดพอสมควร เพราะนักลงทุนจะต้องออกออเดอร์และใช้เงินทุนจำนวนมากพูดง่ายๆ ก็คือเทรดสั้นแต่เทรดหนักนั่นเอง เพราะในบางครั้งท่านอาจเสียทำกำไรได้จำนวนมาก โดยอาศัยราคาที่เคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วภายในกรอบเวลาสั้นๆ เท่านั้น ดังนั้นก็จะต้องอัดงบหนักๆ เพื่อให้ได้กำไรมากที่สุด แต่ก็อย่าระวังความเสี่ยงให้ดีด้วย หลักการพื้นฐานในการเทรด Scalping ข้อดีสำคัญของกลยุทธ์นี้คือนักเทรดไม่ต้องคอยติดตามข่าวปัจจัยทางเทคนิคให้วุ่นวาย ซึ่งจะช่วยลดระยะเวลาในการเตรียมตัวเทรดได้มากพอสมควร ทั้งนี้นักเทรดจะต้องศึกษาปัจจัยทางเทคนิคหรือกราฟราคารวมถึงพฤติกรรมราคาอย่างใกล้ชิดทางที่ดีก็อาจจะลองศึกษาข้อมูลในตลาดย้อนหลังเพิ่มเติม เพื่อทำความรู้จักกับตลาดให้มากขึ้น เหมาะกับตราสารประเภทใด การเทรด Scalping เหมาะสำหรับการเทรดคู่เงิน Forex และสินค้าโภคภัณฑ์ โดยตราสารที่นักเทรดนิยมใช้กลยุทธ์ Scalping มากที่สุด ได้แก่ WTI และน้ำมันดิบ Brent คู่เงิน USD และคู่เงินที่เป็นกระแสในตลาดเป็นต้น โดยมีหลักการสำคัญในการเทรดคือการเลือกสินทรัพย์ที่มีแนวโน้มเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วและรุนแรงในระหว่างวัน 2. การเทรดรายวัน Day Trading Day Trading หรือการเทรดรายวันเป็นหนึ่งในเทคนิคที่เป็นที่นิยมมากที่สุด เนื่องจากใช้เทรดได้กับสินทรัพย์แทบทุกประเภทรองรับทุกตลาดการเงินนักเทรดมือใหม่ ส่วนใหญ่จึงชอบใช้เทคนิคนี้ในการเทรด เพราะนอกจากจะใช้ง่ายแล้ว ยังไม่ต้องเครียดจากการเทรดข้ามวันเนื่องจากเทรดเดอร์จะต้องปิดคำสั่งซื้อขายภายในช่วงก่อนปิดตลาด ซึ่งจะช่วยประหยัดค่าธรรมเนียมในการถือออเดอร์ข้ามคืนได้ หลักการพื้นฐานในการเดย์เทรด กลยุทธ์นี้เป็นหลักการเทรดที่อยู่ตรงกลางระหว่างการเทรดแบบ scalping และการเทรดระยะยาวที่เรากำลังจะพูดถึงในครั้งต่อไปในการเดย์เทรดนักเทรดจะต้องหมั่นวิเคราะห์กราฟราคาในกรอบเวลารายชั่วโมงแล้ว จับตาดูความเคลื่อนไหวของเทรนด์เพื่อจับจังหวะในการซื้อขายสินทรัพย์ที่ท่านสนใจ และถ้าหากเทรนด์ของตลาดไม่เป็นไปตามทิศทางที่ท่านวางไว้หลักก็ได้เวลาเตรียมตัว ปิดออเดอร์นั้นก่อนที่จะขาดทุน เมื่อเปรียบเทียบกับการเทรด scalping การเทรดรายวันถือว่ามีความยืดหยุ่นมากๆ ในแง่ของกรอบเวลา โดยท่านสามารถนำราคา high และราคา low ของวันก่อนหน้ามาใช้วางกลยุทธ์ในการเทรดณวันปัจจุบันได้ เหมาะกับตราสารประเภทใด เทคนิคนี้มีความยืดหยุ่นมากๆ เพราะนำไปใช้เทรดได้กับทุกตลาดทุกตราสารนักเทรดส่วนใหญ่นิยมนำไปใช้เทรดคู่เงินและสินค้าโภคภัณฑ์ 3. การเทรด swing Swing Trading กลยุทธ์การเทรดสวิงเป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์ที่มีเทคนิคอยู่ตรงกลางระหว่างการเทรดระยะสั้น และระยะกลาง โดยนักเทรดสวิงจะต้องถือออเดอร์เป็นระยะเวลาตั้งแต่หลายวันไปจนถึงหลายสัปดาห์ทำให้การเทรดสวิงเป็นกลยุทธ์ที่ต้องใช้เทคนิคมากกว่า 2 กลยุทธ์ก่อนหน้าตามชื่อกลยุทธ์เลยครับการเทรดสวิงจะอาศัยการวิเคราะห์ราคา swing high และ swing low เพื่อคาดการณ์และหาจังหวะในการซื้อขายสินทรัพย์ต่างๆ หลักการพื้นฐานในการเทรดสวิง การจะเทรดสวิงให้สำเร็จได้นั้นนักเทรดจะต้องเรียนรู้ที่จะวางแผนและคาดการณ์ตลาดล่วงหน้าให้ดีดังนั้นนักเทรดจะต้องเฝ้าติดตาม และคาดการณ์โมเมนตัมราคาล่วงหน้าเพื่อเตรียมตัวตั้งออเดอร์ในขณะที่การเทรด scalping และการเทรดรายวันจะอาศัยการวิเคราะห์กราฟเทคนิคเป็นหลัก แต่ในฐานะนักเทรดซึ่งท่านจะต้องให้ความสำคัญ ทั้งการวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐานและปัจจัยทางเทคนิค ดังนั้นมือใหม่หลาย ๆ ท่านควรฝึกฝนและติดตามปัจจัยเหล่านั้นให้ดีๆ